สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกทุกท่านนะครับ วันนี้ก็มาพบกันกับช่องวินวินพระบ้านพระเหมาราคาถูกๆนะครับ เน้นถูกๆให้พี่ๆได้รับชมกันนะครับ วันนี้ก็มีพระเครื่องมาแบ่งกันใน อี พี ที่ สี่สิบหก นะครับ ก็ มาแบ่งปันกันเหมือนเดิมนะครับ พี่ๆ อี พี นี้ก็หน้าพระไม่ได้มากมายเท่าไหร่นะครับ อาจจะมี วนปนกันไปนะครับ พี่ๆวันนี้ก็เช่นเดิมนะครับ สนใจ รายการไหนนะครับ พี่ๆก็ ทักหรือโทรได้เลยนะครับ พี่ๆ เดี๋ยวขออนุญาตแป๊บนึงครับก็ได้โอเค นะครับ ก็ทักหรือโทรนะครับที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ศูนย์ ศูนย์ หก สอง สาม เจ็ด หก สอง หรือแอดไลน์ได้ที่ ไอ ดี ไลน์ เลยนะครับพี่ พี โอ เอ็น จี หนึ่ง เก้า ศูนย์ เก้า เก้า ศูนย์ นะครับเนาะแอดไลน์กันมาได้นะครับพี่ๆยินดีนะครับ รับใช้ทุกสายขายทุกองค์นะครับพี่ๆไม่ต้องห่วงนะครับ สวัสดีพี่ๆที่เป็น เอฟ ซี กันด้วยนะครับ วันนี้ก็มาสบายๆเช้าวันเสาร์นะครับ ผมก็เอารวมหน้าพระนะครับ มีเก่าบ้างได้ใหม่บ้างนะครับ มา ปะปนกันให้พี่ๆได้รับชมกันแบบถูกๆนะครับ รายการที่หนึ่งเลยแล้วกันครับ ไม่ เสียเวลานะครับ องค์นี้รายการที่หนึ่งสมเด็จวัดเกศชโยครับพี่ๆนี่ครับ สมเด็จวัดเกศชโยองค์นี้รายการที่หนึ่ง นะครับ องค์นี้เนาะขอเบาๆ เอาไปที่สองร้อยบาทครับ พี่ๆท่านใดสนใจก็ลองดูนะครับ สมเด็จวัดเกศนะครับ องค์นี้ขอสองร้อยบาท นี่ครับ เช้าๆราคาเบาๆแบ่งปันนะพี่ๆมีมุมมีทางมีกำไร ไปต่อได้กับพระฟอร์มสวยนะครับพี่ๆราคาแบบนี้เอาสองร้อยบาท รายการที่สองครับพี่ๆรับชมกันในพระหลวงพ่อ เงินนะครับพี่พระหลวงพ่อเงิน องค์นี้จะเป็นพิมพ์หน้านกฮูกนะ แต่ผมไม่แน่ใจว่าว่าที่ไหนอะไรยังไงนะ หน้านกฮูกนะเหมือนจะเป็นห้วยเขนไหมพี่ๆอันนี้นะ นี่ก็ได้ฟอร์มเก่ามาเนี่ยหน้านกฮูกนะครับห้วยเขน นะครับนี่ ด้านข้างมีรอยเก็บแต่งแทงตะไบ นี่ครับ หน้านกฮูกนะครับเอาสามร้อยบาทครับพี่ๆองค์นี้ นี่ครับลองดูนะเพื่อถูกใจยังไง ห้วยเขนนะตีเป็นพ่อเงินหน้านกฮูก นะครับ <coughs> รายการต่อไปครับรายการที่สาม รายการที่สามขออนุญาตเป็นหลวงพ่อเดิมองค์นี้นะ ผมดูเป็น เอ่อหนองหลวงนะครับพี่ดูเป็นหนองหลวงนะ หนองหลวงเนี่ยครับเก่าๆดีพี่องค์นี้พ่อเดิมรายการที่สาม เอาสามร้อยบาทพอครับพี่พี่ นี่ครับเอาสามร้อยบาทพ่อเดิมนะน่าจะเป็นดูเป็นหนองหลวงแต่ก็เก่ามากๆเลยพี่ รายการที่สามนะครับพ่อเดิมหนองหลวง กรอบนี่โอ้โหค่อนข้างกึกเลย นะครับเอาสามร้อยบาทเก่ามาก รายการที่สี่ครับพี่พี่ องค์นี้เป็นเหรียญบัวข้างนะ บัวข้างปีสองศูนย์ หลวงปู่ทวด หลวงปู่ดูวัดสแกนะครับพี่พี่ ปู่ทวดปู่ดูวัดสแก นี่ครับ ด้านข้างนะรอยตัดหยาบๆแบบนี้เลยพี่พี่ เอาสามร้อยบาทครับพี่พี่รายการที่สี่ รายการที่สี่ปู่ทวดปู่ดู วัดสแกนะครับพี่พี่ นี่นะเอาสามร้อยบาทนะครับรายการที่สี่นะสนใจยังไงเรียนเชิญนะพี่พี่ ทักหรือโทรมาได้เลย รายการที่ห้าครับพี่พี่ องค์นี้จะเป็นพระสมเด็จวัดเกศชโย องค์นี้ฟอร์มบึกบักมาก นี่ครับ โอ้โห องค์นี้เอาถูกๆเบาๆเอาสองร้อยบาทครับพี่พี่ นี่ครับ ถูกๆเบาๆเอาสองร้อยบาทพอครับ นี่ นี่ครับ หลวงอ่าสมเด็จนะครับพี่วัดเกตวัดเกตเอาสองร้อยบาทงามมากเก่าๆ หิ่งหิ่ง รายการที่หกนะครับ จอพ่อไปนะครับพี่กระไหลทองสวยงามมากครับพี่ นี่ครับ มันมีมีมีโค้ดด้วยไงนะพี่นะเอาสองร้อยบาทครับพี่พี่ องค์นี้ จอบพ่อไป กำแพงรุ่นสองหรือเปล่าไม่แน่ใจนะพี่ นี่ครับรุ่นสองหรือเปล่าเอาสองร้อยบาทครับรายการที่หก พ่อไปน้ำทองสวยมาก จอบพ่อไป รายการที่ เจ็ด พัดยศหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ชิมพีต่อโคดดาว พัดยศปู่โต๊ะต่อโคดดาววัดประดู่ชิมพี เอาสามร้อยบาทรายการที่เจ็ด นี่ครับออกเป็นเนื้อไพพรายเงินเลยนะพี่พี่ ออกเป็นเนื้อไพพรายเงินเลยนะ นี่ครับ พัดยศปู่โต๊ะ รายการที่เจ็ด นี่ครับมีโค้ดนะองค์นี้มีโค้ดชัดเจนนะองค์นี้ เอาสามร้อยบาทพัดยศปู่โต๊ะ รายการที่เจ็ดนะครับ รายการที่แปด พระนางพญา เนื้อดิน เก่าๆเลยพี่องค์นี้ไม่ทราบ กรุนะพี่นี่ รายการที่แปดนางพญาเอาสองร้อยบาทครับพี่พี่ นี่ครับ งามมากเลย นะครับ นี่ครับโอ้โห เม็ดดินเม็ดแร่ขึ้นเพียบเลยพี่ๆรายการที่แปดเอาสองร้อยจะตลับอย่างเดียวก็น่าจะ ถึงละพี่ราคานะ รายการที่เก้า เหรียญซุ้มกอหลวงปู่ทวด ทรงซุ้มกอหลวงปู่ทวด นี่ครับเป็นเนื้อออกเป็นเนื้อออกปากกานะจมูกเด้งๆนะพี่นี่รอยตัดด้านข้าง ข้างหลังจะมียัน เหรียญทรงซุ้มกอหลวงปู่ทวดเอาสามร้อยบาทครับพี่ๆเหรียญนี้นะ เอาสามร้อยบาท เหรียญทรงซุ้มกอออกเป็นเนื้อปากกาเลยเป็นปู่ทวดนะครับพี่เอาสามร้อยบาท รายการที่สิบ รายการที่สิบเป็นอันนี้ครับพี่วันนี้น่าจะได้สักยี่สิบ ยี่สิบห้ารายการ รายการที่สิบ หลวงพ่อเงินพิมพ์นิยม องค์นี้ฟอร์มบึกบักสวยงามมากๆครับ พิมพ์นิยม เอ เลยพี่ นี่ครับ เอาสามร้อยบาทครับพี่รายการที่สิบ หลวงพ่อเงินนะครับพี่พี่ นี่ครับใบหน้าใบตานะ ถือว่าฟอร์มยังค่อนข้าง นี่ครับ ผิวนี่เป็นเกล็ดกระดี่เป็นแบบ เป็นออกเกล็ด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 เลยนะ เอาสามร้อยบาทครับพี่พี่ใต้ฐาน รายการที่สิบเพราะเงินฟอร์มพิมพ์นิยมเลย สวยงามมากๆครับตรงนี้ รายการที่ สิบเอ็ดนะครับสิบเอ็ดตามไปด้วยหลวงพ่อเงินแต่วันนี้ออกเป็นพิมพ์นิยมเนื้อออกเป็น เป็นเงินเงินเลยพี่ออกเป็นเนื้อเงินเงินเลยนะ นี่ครับ ออกเป็นเนื้อเงินเงินเลย องค์นี้เอาหกร้อยบาทครับพี่พี่ พิเศษ นะครับ องค์นี้ ออกเป็นเนื้อเงินเงินเลยนะครับพี่อันนี้ได้ได้จากผู้ใหญ่ในวงการมานี่ นี่ครับ เอาหกร้อยบาทครับพี่พี่รายการที่สิบเอ็ดนะครับเพราะเงินนะ นี่ สวยงามจริงๆครับ สิบสองครับ สิบสองเป็นปิดตาพังพระการ เอาสองร้อยบาทครับพี่ปิดตาพังพระการ นี่ครับ เขายาวหรือเปล่าไม่แน่ใจนะพังพระการศาลหลักเมือง นครศรีนะครับพี่พี่โอ้แต่วันนี้สวยนะ องค์นี้สวยพี่ๆปิดตาศาลหลักเมืองนะครับองค์นี้ องค์พ่อ องค์นี้เอาสองร้อยบาทครับพี่ๆท่านไหนสนใจเรียนเชิญนะสิบสอง สิบสอง สิบสามครับต่อไปสิบสาม พระปิดตา ตุ๊กตา น่าจะเป็นทางสายผู้เอี่ยมพี่ๆสะพานสูง นี่ครับ เอาสามร้อยบาทครับพี่ๆนี่ครับโอ้โหองค์นี้ถือว่า ทีเด็ดทีใจเลยองค์นี้ นะครับเอาสามร้อยบาทรายการที่สิบสาม นี่ครับ ตุ๊กตานะรักเดิมเลยพี่รักแห้งๆเดิมๆเลย สิบสี่ สิบสี่เป็นเหรียญพระแม่ธรณีบีบแต่บางท่านบอกว่าเป็นหลวงพ่อเกษมนะผมไม่แน่ใจหลวงพ่อเกษมหรือเปล่านะ ชนะมาร นะครับพระแม่ธรณีบีบอันนี้ได้บ้านๆมาเลยครับ เหรียญเก่าได้มาเหรียญนะไปแล้วนะครับพี่อันนี้ได้มา อีกที่หนึ่งนะครับ พระแม่แต่บางท่านบอกเป็นหลวงพ่อเกษม เอาสี่ร้อยบาทแล้วกันครับองค์นี้พี่พี่ปีสามแปดด้วย เหรียญชนะมารหลังยันตารางแบบนี้พี่พี่ เอาสี่ร้อยบาท นี่ครับเป็นพระพุทธแล้วก็พระแม่ธรณี อูอาคระ สวยนะครับพี่พี่เอาสี่ร้อยบาทสิบสี่ สิบห้าอุ้ยขออภัยครับสิบห้าพ่อปานไก่หางพวง พ่อปานไก่หางพวง สิบห้า สิบห้าพ่อปานไก่เอาสองร้อยบาทครับพี่พี่ ไก่หางพวง สวยงามมากๆครับองค์นี้เอาสองร้อยบาท พ่อปานไก่ นี่ครับ เอาสองร้อยราคาเบาๆ แบ่งปันนะครับพี่พี่ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ฝากกดติดตามได้นะครับพี่พี่ สิบหกพ่อมุ้ยวัดดอนไร่ พ่อมุ้ยวัดดอนไร่ปีสิบสอง เอาสามร้อยบาทครับพี่พี่ เอาสามร้อยบาทพ่อมุ้ยวัดดอนไร่ ปีสิบสองนะครับเหรียญเป็นคล้ายๆเป็น เป็นเหรียญหน้าวัวไหมคล้ายๆเหรียญหน้าวัวไหม เอาสามร้อยบาท สิบหกนะครับรายการที่สิบหก สิบเจ็ด สิบเจ็ดสิบเจ็ดเอา พระแม่ย่า พระแม่ย่าบนเรือน พระพุทโธน้อยวัดอาวุธ เนื้อผง หลังยัน เลี่ยมแปะตั้งสวยงามมากๆครับพี่ๆองค์นี้เอาสามร้อยบาทสิบเจ็ด สิบเจ็ดนะครับเอาสามร้อยบาทเหรียญแม่ย่า นะครับ สิบเจ็ด สิบ แปด เบี้ย ลงเชือกเก่าๆเลยพี่ๆไม่ทราบที่จริงๆองค์นี้ เนี่ยครับเบี้ย เนี่ยครับเอาสามร้อยบาทครับพี่ๆเบี้ยนะสิบแปด เอาสามร้อยบาท สิบเก้า สิบเก้าเอาปู่ทวดแล้วกันครับพี่ๆปู่ทวดอันนี้จะเป็น หลังหนังสือโอ้โหฟอร์มพี่ องค์นี้ทีเด็ดทีใจเลย องค์นี้ นะครับหลังหนังสือ นี่ครับ เหมือนหน้าทองนะพี่ๆไม่แน่ใจนะ จมูกเป็นสันเป็นแท่งเลยจมูกเป็นสันเป็นแท่งเลยพี่ๆนี่ครับ ปู่ทวดหนังสือ หนังสือนี่เป็นแท่งตั้งเลยนะครับโอ้โห นี่ครับพี่ๆเอาเจ็ดร้อยบาท ฟอร์มหิ้งมากสิบเก้า ยี่สิบปั๊มซ้ำตลับจิวเวลรี่หนึ่งใบ ยี่สิบปั๊มซ้ำตลับจิวเวลรี่หนึ่งใบ สวยงามมากๆครับเตารีด สี่ร้อยบาทครับองค์นี้พี่ๆยี่สิบ เอาสี่ร้อยบาท นะครับเอาสี่ร้อยบาท ยี่สิบวันนี้น่าจะได้สักยี่สิบกว่ารายการ ยี่สิบเอ็ดอันนี้แล้วกันครับพี่พระครูรอด อันนี้ได้บ้านๆมาเลยพี่ๆพระครูรอดเหรียญเสมาแบบนี้ครับ นี่ พระครูรอดเอาสี่ร้อยบาทครับพี่ๆยี่สิบหก เอาสี่ร้อยบาทพระครูรอดนะครับ เอาสี่ร้อยบาทยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ปู่กลั่นครับพี่ องค์นี้เสี้ยนตอง ยี่สิบเจ็ดปู่กันเสี้ยนตอง องค์นี้เอาหกร้อยบาทครับพี่พี่โอ้โหองค์นี้งามหลายๆหลายๆเลยพี่โอ้โห สวยดีจริงๆปู่กลั่นยี่สิบเจ็ดฟอร์มเต็มกระไหลปึ๊กเลยพี่พี่ หกร้อยบาทนะครับ ขอชมรูปเพิ่มเติมได้นะครับพี่พี่ยี่สิบแปด จอบเล็กบางคาน จอบเล็กบางขานผิวโคตรหิ่งเลยพี่ นี่ครับ เอาสามร้อยบาทพี่พี่ยี่สิบแปด จอบเล็กบางขานนะครับ เอาสามร้อยบาท นี่ครับพี่พี่ลองดู ยี่สิบเก้าหลวงพ่อรุ่งนะครับสืบจากเมื่อวานเนี่ย เพื่อรีรันไปในตัวนะครับพี่พี่ เอาหกร้อยบาทครับพี่พี่พ่อรุ่งเท่ากระบือ โคตรหิ่งเลยพี่นะครับนี่ ยี่สิบเก้า นี่ครับ สามสิบ สามสิบเอ็ดเดี๋ยวผมแถมรายการนึงแล้วกันครับเผื่อพี่ๆยกกู้ไปนะสามสิบ สามสิบเอ็ดนี่ถ้าจะ ถ้าซื้อ ถ้าซื้อสามสิบนี่เดี๋ยวผมแถมแถมไปเหรียญนะวันนี้ตรงนี้จะเป็นเหรียญจอบเล็กปีสิบห้านะครับ ปีสิบห้า ผิวหิ่งมากเลยครับพี่ๆอันนี้เอาเจ็ดร้อยบาท <coughs> สภาพผ่านใช้มาบ้างนะครับจอบเล็กปีสิบห้า แขนบังด้วยนะพี่แขนบังด้วย นี่ครับได้บานๆมาเลยเอาเจ็ดร้อยแล้วก็ เดี๋ยวผมแถม แถมอันนี้ให้ไปนะถ้า รายการที่สามสิบนะครับแถมปูทวด บัวรอบไปด้วยนะกดลายเซ็นเอาเจ็ดร้อย นะครับ ซื้อหนึ่งได้ไปอีกหนึ่งนะ ลองดูนะครับพี่ๆโอเค วันนี้ก็น่าจะประมาณนี้เลยพี่ๆยังไง ฝากติดตามไว้ด้วยนะครับพี่ๆ อี พี ที่สี่สิบหกนั่นแหละน่าจะสี่สิบหกแหละ นะครับไงก็ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับวันนี้ช่องวินวินพระบ้านพระเหมาไปก่อนสวัสดีครับ